เนี่ย ถ้าทุกคนถามว่าแฟรี่อ้วนขึ้นเพราะอะไรอะ นี่คือของโปรดแฟรี่เลย เฟรนช์ฟรายทอด
แล้วก็ไอติม
และก็ไอติมทอด แล้วก็นี่ โอรีโอปั่น อยากให้ TikTok มีสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะหมายถึงเวลา แบบอยากหมายถึงหนึ่งคลิปอะมีให้สักยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ สามสิบ นาทีก็ได้อะ คือจะได้แบบลงกันยาวๆ แบบเหงาอะ แบบรู้สึกว่าโอเคเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอด ทำอะไรก็ ทำอะไรก็แบบเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลยอะ อย่างตอนนี้ก็คือหิว แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลย ทุกคนพอจะรู้ป่ะว่านมนมอันเนี้ย นมโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตมิลค์เงี้ย เมื่อเปิดแล้วมันอยู่ได้กี่วัน มันเสียหรือยัง มันก็ยังไม่เหม็นเนาะ แบบเมื่อเปิดแล้วอยู่ได้กี่วัน แต่อันเนี้ยอยู่มาสองอาทิตย์แล้ว น่าจะสองอาทิตย์ได้แล้ว ตอนแรกว่าจะให้ไปทุกคนอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ตอนแรกว่าจะให้ทุกคนไปแบบ ว่าจะขึ้นไปอาบน้ำอะไรเงี้ย แต่พอดีน้องแฟรี่เขาสั่งไอไอติมทอด ก็เลย ลองกินไอติมทอดของน้องแฟรี่ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอาบน้ำ มีใครเป็นแบบพี่บ้าง อาบน้ำก่อนนอน แล้วเช้าอีกวันหนึ่งอะไม่ได้อาบน้ำ แต่ล้างหน้าแปรงฟันนะ ทาครีมกันแดดนะ คือถ้าอยู่บ้านอะไม่ไม่ได้อาบน้ำ ก็จะมาอาบอาบก่อนนอน แต่ถ้าจะไปข้างไปข้างนอกอะอาบ เพราะแบบเอออยากให้มันสดชื่น อยากให้มันสะอาด ก็อาบเช้าเย็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอไปกินทอด เราก็ไปอาบน้ำเป็นเพื่อนพี่หน่อย พี่ก็มีทุกคนแหละ ที่อยู่เป็นเพื่อนพี่ เหงาอะ แฟรี่เขาก็โตแล้ว ดูซีรีส์ อืม สิบห้านาทีนะกว่าไลน์แมนจะมา ถ้าอย่างนั้นพี่อาบน้ำก่อนดีกว่านะคะทุกคน วันนี้พี่ไม่สระผมนะคะ พี่ก็เลยใส่หมวกอาบน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ น้ำเสร็จแล้ว เข้ามาโต๊ะเครื่องแป้งของน้องแฟรี่ พี่วันนี้พี่อาบน้ำชั้นสองอาบน้ำข้างบน ก็มาขโมยของน้องแฟรี่ใช้หน่อย <laughs> ถ้าอยู่ข้างล่าง น้องแฟรี่เขาก็จะมีเซตข้างล่างเหมือนกัน ก็จะใช้ด้วยกัน ก็จะเป็นพวกเซรั่มออร่าโกอะไรแบบนี้ ตอนนี้อยู่ข้างบนไง เนี่ย ถ้าเกิดเขาให้เวลามานานๆเนี่ย ไม่ต้องกดหยุดกดหยุดเลย แต่นี่คือแบบให้เวลามาแป๊บเดียวเอง แล้วเราก็เป็นคนที่แบบชอบลงคลิปอะ ทำอะไรอะไรอะไรก็ลง ทำอะไรอะไรก็ลง เราก็เลยแบบ ถ้าพี่ทำคลิปแบบยาวๆเนี่ย ทุกคนจะเบื่อไหม ตอบมาหน่อย พี่จะได้แบบมีกำลังใจในการทำ ปัจจุบันนี้ไอติมทอดก็ยังไม่มา เป็นออเดอร์พ่วงไง เขารับออเดอร์พ่วง มันก็เลยช้า อันนี้พี่ได้ไอเจลมาใหม่ อืม ทาไป ก่อนจะแบบเอาอะไรมาปักตะกร้าเงี้ย พอเวลาของถึงพี่จะแบบขอทดลองก่อนนะคะทุกคน ถ้าดีจริงค่อยแบบปักตะกร้า ค่อยแนะนำ เป็นความจริงใจกับลูกค้า ยังไม่มาเลยค่ะทุกคน เอ่อ ไอติมทอดอะ ไม่รู้ทำไมอะ ทุกคนเดี๋ยวครีมตัวขาวของพี่จะออกแล้วนะ ประมาณสักกุมภามีนานี่แหละ <laughs> ติดการทาข้างเดียวลืมไปว่าต้องทาข้างที่สองได้แหละ ทุกวันนี้พี่ก็พยายามกลัวซาน่า มันต้องไอ้นี่เว้ย มันต้องมีความชุ่มชื้นผิวมากๆ มันต้องมีความชุ่มชื้นผิวแบบชุ่มชื้นมากๆ นอนน้อยอะ แบบตาดำ อุ๊ย เหมือนไฟอ่อน ต้องชาร์จแบตแล้ว ได้แล้ว ไอติมทอด ของน้องแฟรี่ ขอชิมก่อนนะ <laughs> ถึงแล้ว <laughs> โชว์ก่อน โชว์เพื่อนๆก่อน ไอติมทอด
อย่าแย่งหนูกินนะ
ไม่แย่งหรอกค่ะ เพราะว่ามันอ้วน
หนูโอ๊ยหนูชายหยุดนะ
อืม
อร่อยปะ
ขนาดพี่กินแค่เนี้ย พี่ยังน้ำหนักขึ้นเลย น้องแฟรี่กินหมดนั่นอะ แต่เขากินไม่ค่อยหมดหรอก ที่เหลือที่เหลือก็ของพี่อยู่ดีอะ
เก็บอยู่
แต่แฟรี่เขากินอะไรเก่งขึ้นจริงๆ อื้อหือ แน่นเกินไปนะ เอามา
รัก
ฟันแม่หลุดอะ สมมุติว่าฟันหลุดอะ
รักแม่
เห็นสองคนนั้นกระซิบกระซาบกันที่ประตู
นี่ หู
ก็ไม่ได้ยินหรอกว่าพูดอะไรกัน
น่ากินอะ ขอคำเดียว
แค่คนเดียวเหรอ
แค่อยากโชว์
ยังไม่ได้บอกบิดนาเลย เก่งใช่ไหมะ เก่งมากเลย
อืม
โอ้ยหิวจังเลย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วล่ะ ว้าว น่าอร่อยจังเลย
อ้วน ก่อนนอน เราก็กินไฟเบอร์ ไฟเบอร์พี่มีหลายแบรนด์ค่ะ หลายยี่ห้อ อันนี้ก็ของพี่อ้น พี่ธัญเลศนะคะ อืม ต้องกินนะ ก่อนนอนทุกคืน ไม่ได้เลยอะ ต้องกิน อืม อร่อย แล้วก็กิน คอลลาเจนด้วย คอลลาเจนก็มีหลายแบรนด์เหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องกินทุกวันค่ะ ต้องกินค่ะ อืม ของซุปเปอร์ยูอร่อย หอมซากุระ ได้เวลานอนค่ะ นี่น้องแฟรี่เอาสมชายมาส่ง ก่อนนอนพี่เฟิร์สก็จะเปิดดู spoil หนังก่อน อะไรนะลูก ไอติมทอดอร่อย เป็นไรคะคุณสมชาย โอ้ยเรื่องนี้น่าดูอ่ะ
เข้าสู่ช่อง Mushroom Horror รามาถึงอีกคน
เอ้าเรื่องนี้ดูแล้วนี่
ซึ่งเหมือนว่าแพรรี่ แล้วทั้งคู่ก็เข้ามาทักทายกัน
เอ้าเรื่องนี้ดูแล้ว ถ้าทุกคนชอบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mushroom Horror วันนี้เราจะมา spoil หนัง
ให้พี่ทำคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดใจกดติดตามพี่ไว้นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ